กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ อ่า วันนี้ใหม่ล้วนๆนะครับ เอฟ ซี พระเครื่องก็ เป็นที่ได้มาจากงานนครสวรรค์บ้าง งานวัดพิกุลทองบ้างนะครับ รวบรวมเข้ากันไปนะ บางทีก็จากงานกำแพงพิษณุโลกอะไรที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่าเวลา สมมติเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ยผมซื้อมาเนี่ย ผมก็จะเลือกว่าเออจะเอาองค์ไหนลงก่อนถ้าเป็นพวกพระรอเก่าอะไรเงี้ยผมก็ต้องมาเลือกบางทีก็สับสนนะจริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยผมซื้อพระกองไว้เยอะนะ ไอ้พระย่อยๆเนี่ยก็ตั้งใจว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เลยใช้คำพูดว่าย่อยไม่ไม่ไม่ได้ผมก็ <laughs> ซื้อว่าผมซื้อพระหลักทั้งหมดนั่นแหละนะครับแต่แบบราคาราคาถ้าราคาแบบไม่แพงอะไรที่แบบเอออาจจะฟอร์มนี้อาจจะอัพราคาแพงไม่ได้เนี่ยผม มีแผนที่ว่าเออจะเอามารวมกับของเก่าติดมือแล้วก็เอามา เอามาแบบว่าโปรโมชั่นกันนะฮะแต่ตอนนี้ยังยังไม่มีนะครับ เอฟ ซี นะ เอฟ ซี ก็ทักมาหลายท่านเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมีรวมฮิตติดมืออะไรเงี้ยนะเดี๋ยวผมคลิปนี้ขอนั่นก่อนนะคลิปคลิปหน้าเนี่ยถัดไปอาจจะจะมีนะครับรวมฮิตติดมือนะครับ เอฟ ซี นะอันนี้เอาเอาของใหม่ๆที่ว่านั่นก่อนนะครับ เอฟ ซี วันนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกรายการนะครับผม ก็จำไม่ค่อยได้แต่ซื้อในจากจากงานประกวดทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่แบบไปเอาตามบ้านตามอะไรหรอกนะครับ เอฟ ซี นะซื้อกับเขาเรียกว่าคนเป็นด้วยกันเนี่ยคุยเข้าใจกันง่ายกว่านะครับเพราะว่าพระเนี่ยมาจากหลายที่นะแผงพระชาวบ้านอะไรเงี้ยคือเซียนเนี่ยผมจะบอกอะเซียนที่เขาแบบขายพระหลักหลายๆร้านเนี่ยเขาซื้อจากแผงนี่แหละนะครับที่ว่าข่าวได้ฟุกได้อะไรกันเนี่ยนะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าพระบ้านเนี่ย นะครับนิยามหลายหลายหลายแบบนะผมจะบอกเลยว่าพระที่มาวางแผงเนี่ยส่วนใหญ่แผงก็เอามาจากบ้านกันนั่นแหละนะครับนะฮะบางคนอาจจะซื้อพระสนามมาบ้างอะไรบ้างอันนี้เราก็ไม่สามารถดูได้นะเพราะฉะนั้นเลยก็ต้องใช้ความสามารถในการที่ดูนะครับอะไรที่แบบโอ้โหดูไม่ใช่ไม่เก่าไม่ถูกพิมพ์ไม่ถูกใจเราก็ไม่ซื้อนะเราก็เน้นแต่พระที่ดูเราชอบถูกพิมพ์เก่านะครับผมนะฮะ มาดูกันนะครับผมเริ่มจากนี้เลยนะครับก็ถือว่ากำลังมาแรงเลยแต่ผมกลับขายได้ไม่ค่อยได้ราคานะฮะ สำหรับ หลวงพ่อเงินแปะยิ้มวัดขวางเนี่ยช่วงนี้นะครับเนี่ยวันนี้ก็อ่อนสวยหน่อย นะครับอ่อนสวยหน่อยจมูก เป็นรอยนะครับผมแต่พระแท้แน่นอนนะดูง่ายสบายตาพระแท้ดูง่ายสบายตาการันตีแท้กันเลยนะเพราะว่าผมก็ต้องขายในราคาปกตินะครับผมจะไปถูกผิดปกติหรือแพงผิดปกติเนี่ยไม่ได้เด็ดขาดนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแปะยิ้มนะฮะวัดขวางนะครับผม แปะกุปี สองห้าสองเจ็ด นะครับคาดการณ์ว่าสร้างเราเรา เอ่อก่อนปี สองห้าหกศูนย์ นะครับผมหลวงปู่ไข่นะครับบรรจุกุไว้นะครับผมอันนี้ก็ผิวก็ไม่ใช่ผิวกุอะแต่ว่าเป็นเป็นพระหล่อที่ดูง่ายมากเนื้อหาพิมพ์ทรงคมชัดลึกนะครับผมเนื้อเก่านะถึงยุคแน่นอนนะอมเขียวเขียวปัดเลยนะเป็นว่าแท้ธรรมชาตินะครับผม องค์นี้การันตีแท้ผมเอาที่ สามพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ถ้าสวยกว่านี้ก็อาจจะอัพราคา ห้าหกพัน ได้นะครับผมอันนี้ขอเปิดที่ สามพัน บาทนะครับ ยังไงก็ต่อรองกันได้อีกนะครับเปิดราคาเปิดเป็นเรื่องสมมตินะครับผม สามพัน บาทนะครับ ถัดมาก็มาดูเหรียญหล่อสายจังหวัดพิจิตรนะถือว่าหายากพอสมควรเลยก็มีอยู่ในสารระบบนะฮะนี่นะครับแต่หา หายากนะฟอร์มนี้ตัวจริงนี้นะ เอฟ ซี ลอง Google ไปดูนี่ผม Google ไปดู นะฮะ คือเขาจะเป็นเหมือนพิมพ์ทรงเข้าเข้าบินเหรียญปั๊มนะฮะแต่อันนี้เขาจะเป็นเหรียญหล่อนะอันนี้เป็นเหรียญปั๊มนะฮะ นะฮะพิมพ์ทรงคล้ายๆกันนะเป็นเหรียญหล่อนะครับ อ่า นี่นี่ใน Google นี่เห็นมีอยู่ องค์สององค์นะนี่นะนี่เหรียญหล่อนี่พิมพ์นี้นะฮะ นี่นะอันนี้ไม่มีห่วงนะครับใน Google นี่เห็นมีอยู่ เห็นมีเหรียญหล่อพิมพ์เนี้ยเห็นมีอยู่สององค์ นะครับนะฮะ อ่า เอฟ ซี ลองไปดูกันดูนะผมหาดูใน Google แล้วนี่นะฮะ พบเจอยากนะพบเจอน้อยนะครับผมอันนี้ก็เหรียญไม่สวยด้วยนะอันนี้มีห่วง นะครับเหรียญหล่อเนี่ยหล่อหนาได้แบบ โบราณโบราณแบบโดนใจมากนะครับนี่ฮะ นี่ นะครับนี่ เนื้อเขียวมากนะเนี่ยเนื้อเขียววันนะเดียวกับกับแปะยิ้มเลยนี่นะครับผมเนี่ยเทียบโลหะถึงยุคกันเนี่ยนะเนี่ยก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับผมนี่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นหลวงพ่อเงินปลุกเสกด้วยนะเพราะว่า พิมพ์จอบเล็กจอบใหญ่อะไรเงี้ยจอบเล็กจอบใหญ่เนี่ยเขาก็ว่าที่เป็นหลวงพ่อเพชรนะเขาก็ว่าหลวงพ่อเงินปลุกเสกนะครับเนี่ยพิมพ์เนี่ยนะครับนี่ฮะ วันนะโลหะเดียวกันนะครับผมคาบวงคาบเบ้าต่างๆนะครับ อันนี้ถ้าสวยนี่ก็ต้องเปิดกันหลักหมื่นนะ นะครับ ดูชอบซื้อใช้ใจจบเลยนะฮะอันนี้นะครับผม ผมเอาที่ หกพัน บาทนะครับเหรียญหล่อเหรียญนี้นะขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทนะใจจริงอยากจะเปิดสัก หนึ่งหมื่น นะเพราะว่าเหรียญหายากนะแต่เหรียญเขาแบบเนี่ยสภาพใช้แล้วก็มีสึกไปหน่อยหนึ่งนะครับเปิด หกพัน บาทพอนะฮะ พอใจราคาที่ไหนก็ลองต่อรองกันได้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ถัดมานะครับมาดู อ่านี่ฮะ พระปิดตา ไม้หรือเขาอะ ขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะเป็นหวัดนะหวัดลงคอนะเพิ่งจะวันนี้เองนะเนี่ย เอามีจานด้วยนะฮะ เจ้าของบอกเป็นหลวงพ่อแก้ว นะวัดปากทะเลแก้วคือวันอะไรนะ แต่เป็นไม้หรือเขาอะเนี่ยผมยังไม่รู้เลยแต่เก่า ถึงยุคแน่นอนนะ เก่าอภิมหาเก่าทั้งรักเก่าท้องเก่าเนี่ยเก่าแบบอลังการงานสร้างเลย นะครับแบบนี้นะฮะ อย่างนี้เนี่ยดูยังไงก็แท้ดูง่ายสบายตาเนี่ย นะครับเนี่ย นะ เนี่ย ผมดูเนี้ยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นเขาเลยนะ จะเป็นเขาเลยนะ ดูว่าเป็นไม้แกะนะ คือถ้าเขาเนี่ยเวลาเก่ามากๆเขาจะดูคล้ายๆไม้ไง นะเนี่ย เอาลองขายเป็นไม้แกะแล้วกันนะครับผมเนี่ย นะถ้าเป็นเขาเนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่า เป็น double promotion นะเพราะเขาต้องแพงกว่าไม้อยู่แล้วนะฮะอันนี้ผมขายเป็นไม้แกะนะ เก่า นะแล้วก็ฟิตซื้อมาแพงด้วยนะซื้อ เรียกว่าสายตรงพระปิดตามาเลย เนี่ยนะฮะ เนี่ยนะรักเก่าทองเก่านะมีจานนะ มีจานนะสุดคลาสสิกนะ เขาบอกว่าคิดว่าเป็นหลวงพ่อแก้วนะเป็นงานแกะมือนะครับผม โบราณโบราณเลยนะ ผมขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ ไม้แกะองค์นี้นะครับไม้แกะองค์นี้นะพระปิดตาไม้แกะองค์นี้นะถือว่าเป็นตำนานเลยนะ ตำนานของเงี้ยเขาเรียกว่า limited edition นะครับผมนี่ฮะ อยู่ในมือใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นหลักแสนได้นะหลักแสนหลักล้านได้เลยนะครับผมนะฮะคนที่มีความเข้าใจเรื่องพิมพ์ทรงยุคสมัยความเก่านะแล้วก็เกี่ยวมีความรู้เกี่ยวเครื่องเอ่อการจานอะไรต่างๆนะครับผมนี่นะขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะตัวชอบซื้อใช่จ่ายจบนะที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ต่อรองกันได้นะครับ ถัดมานะครับมาดู <coughs> พระหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชนะครับ พิมพ์หรือว่าอะไรเป็นพระพุทธพิมพ์พระพุทธเนี่ยนะเลี่ยมเงินเป็นเนื้อตะกั่วนะฝังตะกรุดด้านหลังนะเคยได้มานะแต่โอ้โหไม่ได้นานแล้วนะอันนี้พระก็เก่าธรรมชาตินะครับผม โอ้ต่อนานเลยองค์นี้นะฟิตอยู่ สองสาม วันนะกว่าจะมาได้นี่ก็มาได้วันอาทิตย์แล้วนะใจอ่อนนะฮะเพราะว่า ต้องเอาค่าน้ำมันกลับบ้านกันแล้วนะองค์นี้นะครับผม เก่าจัดเก่าจริงนะเลี่ยมเงินเก่านะครับ นี่นะฮะ นะให้ดูแบบ จี๊ดเลย นะ เอฟ ซี นี่ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ฝังตะกรุดด้านหลังนะครับนี่ นี่ นะ นี่ นี่ เนื้อชินตะกั่วนะเนื้อตะกั่วนะครับ ขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับหลวงปู่ศุของค์นี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ถัดมานะครับโอ้โหนะ เห็นแล้วก็ต้องแบบอดใจไม่ได้ต้องซื้อเลยนะเห็นผมเห็นพวก รักเก่าอะไรเงี้ยไม่ได้เลยเนี่ยมีรักรักเก่านะ รอยล้างรอยอะไรเนี่ยนะฮะสมเด็จวัดเกตพิมพ์หกชั้นนะครับสามสี่ห้าหกหกชั้นนะฮะอกตลอดนะ เพราะอย่างนั้นนะมีรอยร้าวรานตามสไตล์วัดเกตแล้วก็มีเรียกว่าเม็ดแดงเม็ด แดงตากุ้งอะไรเงี้ยมีครบหมด นะครับแล้วก็มีลงลงรักด้วยนะพระค่อนข้างสมบูรณ์นะอ่านี่มีบิดแต่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เนี่ย ด้านหลังหลังนี่ดูเน่าเลยนะรักเก่ามากนะอย่างที่บอกเวลาดูมีอาจารย์คนหนึ่งว่าเวลาเราเราดูพวกพระเนื้อผงสมดงสมเด็จไม่เป็นเนี่ยแต่ถ้าเราดูรักเป็นเนี่ย ดูความเก่าของรักเป็นเนี่ยนะโอ้พระเห็นรักเก่าๆซื้อไว้ก่อนนะครับปรมาจารย์ด้าน ดูบอกรักเก่าบอกไว้นะอันนี้รักเก่าจริงนะ ดูรักเก่าจริงนะแต่เหมือนเขา เขาล้างเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอฟ ซี นี่นะ รอยลงรักนะครับผม เนี่ย พระค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับผม นะฮะ องค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดที่ หนึ่งหมื่น บาทเช่นกันนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีราคาในใจต่อรองส่วนจะได้หมดเลยนะครับ เอฟ ซี นะเปิดกันตามฟอร์มนะครับ เอฟ ซี นะเปิดกันตามฟอร์มองค์พระนะครับ ราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะครับผมนะฮะ แต่องค์นี้นะซื้อมาแพงอีกแล้วนะครับผม นะฮะ นี่นะ หลวงพ่อเงินเขาเรียกว่าพิมพ์ เอ่อห้วยเขนนะเขาเรียกว่าบางคนเรียกว่าพิมพ์แช่น้ำมนต์นะฮะห้วยเขนนะฮะ ว่า พิมพ์ใหญ่ นะแต่งข้างนะครับผมเนื้อสำริดนะบางคนเคยมีลงหนังสือว่าพิมพ์แช่น้ำมนต์นะเนื้อสำริดนะ เอฟ ซี ลองลองหาดูนะฮะพระเงินนะห้วยเขนนะครับผม จำไม่ได้เราเคยได้มาหรือเปล่านี่ว่าเพิ่งจะได้มาล่าสุดนะครับฟอร์มไม่สวยแต่ก็แบบ นะถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายเลยนะดูใต้ทางใต้ฐานนี่นะนี่ฮะจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ จุดจ่ายตังค์นี่นะฮะ นี่ นะฮะ เนี่ยเนื้อสำริดสำริดแน่นๆเลยนะครับผม นะ นี่ น่ารักมากนะครับ เอฟ ซี น่ารักน่าใช้นะส่วนตัวผมพาอย่างนี้แท้ดูง่ายสบายตานะครับแท้ดูง่ายสบายตา เอ่อการันตีแท้นะผมเอา แปดหมื่น นะองค์นี้นะ การันตีแท้เลยผมเอา แปดหมื่น บาทนะฮะ ห้วยเขน เนื้อสำเร็จนะครับดูชอบซื้อใช่จ่ายจบนะผมเอา สามหมื่น บาทนะครับองค์นี้นะครับเอา สามหมื่น บาทนะครับนี่นะฮะ ไม่ต้องการันตีไม่ต้องรับประกันกันนะครับผมเอา สามหมื่น นะครับเพราะเงินห้วยเขนเนื้อสำริดนะครับผมการันตีผมเอา แปดหมื่น นะครับนะนะฮะคุยกันรู้เรื่องเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะนี่ฮะ จุดจ่ายตังค์นะใต้ฐานนะครับ นี่ นะฮะ นี่นะ โอ้โหนะสุดจี๊ดเลยนะครับผม ดำอมเขียวอมขาวนะครับสำริดแน่นๆนะครับเนื้ออย่างกับไม่ขสิทธิ์อะไรพวกนั้นนะครับ เอฟ ซี ต่อรองกันได้ทุกรายการนะครับผมมีกำไรก็แบ่งปันนะครับ เอฟ ซี มีกำไรก็แบ่งปันกันไปนะครับผม นะฮะ เริ่มปีใหม่มาก็ไม่รู้เศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะครับก็นั่นกันนะครับยังไงก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่ อุดหนุนกันนะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วก็ยังขายได้ สามสี่ รายการนะครับผมก็ถือว่ายังรักษาฟอร์มไม่ได้นะฮะ <laughs> ถือว่าไม่ไม่ไม่แป๊กนะครับ เอฟ ซี มีคลิปเดียวที่แป๊กคือที่ลงไปสามองค์อันนั้นนะยังไม่ได้ปิดเลยสักองค์หนึ่งนะแต่มีคลิปที่ล่าสุดเนี่ยก็ปิดไป ประมาณสักสี่รายการได้นะครับ เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับผม เอฟ ซี นะผมว่าน่าจะลงคืนนี้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวอัพโหลดเสร็จก็ลงเลยจะดึกนิดนึงนะต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะถ้าท่านไหนแบบดูไม่ทันอะไรก็ นั่นกันพรุ่งนี้ก็ได้ตอนตอนเช้านะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับหรือ add ไลน์ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือ add ไลน์ที่ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ใต้คลิป หรือ add ไลน์ที่สแกน คิว อาร์ Code หน้าปกคลิปหลังคลิปได้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี กันไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆถูกหวยกันนะครับผม สวัสดีครับ